ช่วงนี้คุณสอนสวรรค์รออยู่ที่สะเก็ดข่าวค่ะ
เพราะใจ
เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
อืม
ไม่ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงาเงา
เหมือนกับเราพูดแบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
จ้ะ
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะ ปัญญายะมัคคังอลโสวินทติ ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร่างกายของเรานั้น ธรรมชาติสร้างมาสำหรับให้ออกแรงใช้งาน มิใช่ให้อยู่เฉยๆ ถ้าใช้แรงให้พอเหมาะพอดีโดยสม่ำเสมอ ร่างกายก็เจริญแข็งแรง คล่องแคล่ว และคงทนยั่งยืน ถ้าไม่ใช้แรงเลย หรือใช้ไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะเจริญแข็งแรงอยู่ไม่ได้ แต่จะค่อยๆเสื่อมไปเป็นลำดับ และหมดสมรรถภาพไปก่อนเวลาอันสมควร ดังนั้นผู้ที่ปกติทำการงานโดยไม่ได้ใช้กำลัง หรือใช้กำลังแต่น้อย จึงจำเป็นต้องหาเวลาออกกำลังกายให้พอเพียงกับความต้องการตามธรรมชาติเสมอทุกวัน
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว